สถานการณ์ของว้าแดงที่มีการตั้งกองกำลังแล้วก็มีการตั้งฐานปฏิบัติการในบริเวณชายแดนไทยเมียนมาซึ่งในหลายๆฐานเนี่ยก็ล้ำมาในเขตแดนที่เป็นเขตแดนไทยเนี่ยนะครับก็ทัพภาคที่ 3 ก็บอกว่าต้องการให้มีการเจรจาก่อนที่ จะมีการปฏิบัติการขั้นต่อไปนะครับโดยมีการให้ deadline ในวันที่ 18 ธันวาคมนี้ ซึ่งก็เชื่อว่าว้าแดงก็อาจจะไม่ได้ย้ายออกไปตาม deadline ที่เรากำหนดนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะต้องยกระดับสถานการณ์ขึ้นไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์การแสดงกำลังหรือว่าการเพิ่มการตอบโต้ใดๆก็ตาม ตรงนี้เราต้องให้กองทัพทำงานไปก่อนนะครับเพราะว่าตามขั้นตอนเนี่ยก็ต้องเจรจาพูดคุยกันก่อนนะครับแม้ว่าเขาจะเป็นชนกลุ่มน้อยก็ตามแต่มันก็เจรจาพูดคุยกันได้นะครับไม่ใช่ จู่ๆจะใช้กำลัง แต่ถ้าต้องมีการใช้กำลังทางทหารจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับหน้าตาเป็นยังไงตรงนี้มีการพูดคุยกันอยู่ค่อนข้างมากนะครับในทั้ง TikTok เองใน YouTube หรือในเพจต่างๆแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะท้อนภาพความเป็นจริงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าความเป็นจริงเนี่ย ถ้าพิจารณาหลักนิยมแล้วก็อำนาจหน้าที่รวมถึงขอบเขตของสถานการณ์เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรง่ายๆแบบขนจรวด BDI 1 หรือว่าเอา F16 ไปทิ้งระเบิดปูพรมอะไรแบบนั้นนะครับเพราะว่าการจัดฉากเอามันแบบนั้นเนี่ยมันอยู่ในหนังเท่านั้นเองแต่ว่าในพื้นที่ความเป็นจริงแล้วก็สถานการณ์ที่เป็นจริงเนี่ยมันจะต้องพิจารณาหลายๆปัจจัยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ผลกระทบต่อเศรษฐกิจแล้วก็ผลกระทบต่อจุดยืนแล้วก็ท่าทีในระดับนานาชาติของประเทศไทยรวมถึงเมื่อพิจารณาหลักนิยมแล้วก็อำนาจหน้าที่ที่กองทัพเคยทำมาเนี่ย มันก็ไม่ได้จะมีการทำอะไรแบบนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้เราลองมาวิเคราะห์ดูตามสภาพความเป็นจริงแล้วก็ตามหลักนิยมแล้วก็วิธีการของกองทัพว่าถ้าเกิดต้องมีปฏิบัติการทางทหารต่อฐานของว้าแดงเนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วก็หน้าตาเป็นอย่างไร ซึ่งตรงนี้เราต้องมาดูกันก่อนนะครับใน เขตแดนทางบกนะครับซึ่งเป็นไทยกับเมียนมาเนี่ยอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่3นะครับซึ่งก็มีหน่วยอยู่2หน่วยที่เป็นหน่วยหลักก็คือกองพลทหารราบที่4แล้วก็กองพลทหารม้าที่1นะครับซึ่งกองพลทหารราบที่7เนี่ยแต่ก่อนเคยมีการตั้งแต่ตอนนี้ได้ลดระดับเป็นกองพลสำรองแล้ว วิธีการตอบโต้สถานการณ์ซึ่งในกรณีนี้ถ้าไม่ต้องการขยายเป็นสงครามเต็มรูปแบบเนี่ยมันก็ต้องใช้ กำลังที่เป็นกำลังประจำที่นะครับซึ่งในกรณีนี้ก็คือใช้กำลังของกองทัพภาคที่ 3 ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดหรือว่าใช้อาวุธหนักนะครับเพราะว่าอาวุธที่เลือกใช้เนี่ยจะเป็นตัวบ่งชี้สถานการณ์ซึ่งเราค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าต้องใช้ปฏิบัติการทางทหารเนี่ย รัฐบาลแล้วก็กองทัพไม่ต้องการที่จะขยายไปถึงขั้นสงครามเต็มรูปแบบดังนั้นก็น่าจะเป็นการเลือกหน่วยจากที่มีในพื้นที่นะครับซึ่งฐานหนึ่งของว้าแดงเนี่ยก็จะมีกำลังน่าจะราวสักไม่เกิน 200-300 นายนะครับแบบเนี้ยโดยหลักการในการเข้าตีในการยึดพื้นที่เนี่ยก็ใช้กำลังมากกว่า 3 เท่าขึ้นไปในการยึดพื้นที่นะครับดังนั้นเนี่ยถ้า 100 หรือ 200 หรือแม้แต่300 นายเนี่ยใช้ราวๆสัก 2 กองพันทหารราบ หรือว่าถ้าจะเพิ่มเอาชัวร์ก็เป็น 1 กรมทหารราบเนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้ว ซึ่งในปัจจุบันนะครับกองทัพภาคที่3เนี่ยจะมีหน่วย RDF หรือว่าหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะครับเป็น Rapid Deployment Force อยู่ 1 กองพันนะครับก็คือกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 7 นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการบรรจุเต็มอัตรานะครับแล้วก็สามารถวางกำลังได้เร็ว แต่ในหน่วยอื่นเนี่ยจะเป็นการจัดแบบหย่อนกำลังนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะต้องการจัด 1 กรมทหารราบจริงๆ เพื่อเข้าตีเนี่ยอาจจะต้องมีการรวมจากหลายๆหน่วยเข้ามาด้วยกัน ซึ่งในกรณีนี้นะครับก็ไปดูในกรมกองพลทหารราบที่4นะครับก็จะมีกรมทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่7นะครับแล้วก็กรมทหารราบที่14นะครับแต่ละกรม3กรมเนี่ยก็จะมีกองพันแต่ละกองพันเนี่ยก็เลือกมาจัดเป็นกรมผสมได้เลย คราวนี้มีทหารหลักแล้วนะครับมีทหารราบหลักซึ่งทำหน้าที่ยึดพื้นที่แล้วเนี่ยก็ต้องมีหน่วยยิงสนับสนุน ซึ่งในกองพลทหารราบที่4นะครับมีหน่วยยิงสนับสนุนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะรวมไปถึงหน่วยยิงสนับสนุนในกองพลทหารม้าที่ 1 ด้วยก็ได้นะครับตรงนี้เราสามารถที่จะมาจัดผสมกันได้ โดยหน่วยที่จะทำหน้าที่ช่วยโดยตรงนะครับอาจจะเป็นปืนใหญ่ที่มีขนาด 105 มิลลิเมตรเนี่ยก็อาจจะเป็นการจัดจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 4 แล้วก็ 7 นะครับของกรมทหารปืนใหญ่ที่ 4 ซึ่งก็มีปืนใหญ่แบบ M101 นะครับแล้วก็มีแบบ Automela Mod 56 ซึ่งก็เป็นปืนแพ็กกันเหมือนกัน อันนี้ใช้ในการช่วยโดยตรงได้สำหรับการช่วยโดยส่วนรวมนะครับซึ่งเป็นการใช้ปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรเนี่ยเราสามารถที่จะไปดึงจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 104 นะครับกรมทหารปืนใหญ่ที่ 4 ซึ่งก็ใช้ปืน M198 นะครับหรือว่าถ้าต้องการปืนใหญ่อัตราจรเนี่ยเราไปขอยืมจาก กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 20 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 21 นะครับซึ่งอันเนี้ยใช้ปืนใหญ่แบบ ATMG นะครับก็มาใช้ในการช่วยสนับสนุน ซึ่งปืนใหญ่ 155 มิลลิเมตรเนี่ยจะมีความสำคัญอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือว่าทำหน้าที่เป็นหน่วยยิงตอบโต้แล้วก็ ทำลายหน่วยช่วยรบของฝ่ายตรงข้ามได้นะครับในกรณีที่ปืนใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยยิงเข้ามาเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เรดาร์ ค้นหาที่ตั้งปืนใหญ่เนี่ยในการตรวจจับที่ตั้งปืนใหญ่แล้วก็ยิงปืนใหญ่ตอบโต้กลับไปได้นะครับแต่ในกรณีการค้นหาที่ตั้งปืนใหญ่เนี่ยต้องขอรับการสนับสนุนจากกองร้อยคปมนะครับหรือว่ากองร้อยค้นหาเป้าหมายซึ่งก็จะมีเรดาร์ค้นหาเป้าหมายอยู่ ซึ่งโดยรวมแล้วนะครับก็จะมีกองพันทหารราบราว3กองพันนะครับกองพันทหารปืนใหญ่ราว2-4กองพันนะครับแล้วก็อาจจะมีหน่วยอื่นๆนะครับเช่นกองพันทหารสื่อสารนะครับกองพันทหารช่างหรือว่า กองสัมภาวุธหรือว่ากองพลาธิการนะครับซึ่งมาสร้างขึ้นเป็นองค์ประกอบของ1กรมในการดำเนินกลยุทธ์ก็น่าจะเพียงพอในการที่จะเข้าตีแล้วก็ยึดฐานได้แล้วส่วนวิธีในการเข้าตีแล้วก็การยึดฐานเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ฐานเนี่ยอยู่ในพื้นที่สูงนะครับ สูงมากทีเดียวนะครับ พื้นที่ชันแบบนี้มีอุปสรรคมากในการใช้ยานเกราะหรือว่ารถถังนะครับ แทบจะใช้ไม่ได้เลย ซึ่งอันเนี้ยเป็นความเสียเปรียบของฝั่งเรา แต่ก็เป็นความเสียเปรียบของฝั่งเขาเช่นกันนะครับ ทำให้ฝั่งเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ยานเกราะในการสนับสนุนได้อย่างสะดวก ดังนั้นการเดินขึ้นในแนวออกตีเนี่ยก็น่าจะเป็นการต้องใช้การเดินเท้านะครับ หรือว่าถ้าจะเป็นการสร้างเส้นทางอื่นเนี่ยก็ต้องดูกันอีกที แต่ว่าเส้นทางในการขึ้นเนี่ยค่อนข้างจำกัดเลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องทำเนี่ยจะต้องลดขีดความสามารถของฐานของทหารว้าแดงให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับ ตรงนี้อาจจะใช้วิธีการยิงปืนใหญ่นะครับ ยิงไปเรื่อยๆ เป็นการยิงเตรียมแบบตำราคลาสสิกที่เราเคยเรียนมากันนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในกรณีนี้เนี่ยฐานทหารว้าแดงไม่ได้กว้างนะครับ สามารถที่จะ concentrate หรือว่ารวมกำลังรวมอำนาจการยิงเนี่ยของปืนใหญ่หลายกระบอกไว้ที่จุดเดียวได้ แล้วก็ถ้าโดนยิงปืนใหญ่ตอบโต้มาเนี่ยก็ใช้วิธีการยิงปืนใหญ่เราตอบโต้กลับไปเพื่อลดขีดความสามารถหรือว่าทำลายที่ตั้งปืนใหญ่ของฝ่ายตรงข้าม ตรงนี้เมื่อลดขีดความสามารถของว้าแดงได้มากพอแล้วเนี่ยก็ค่อยส่งกำลังขึ้นไปนะครับ ก็จะทำให้กำลังเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้น ส่วนในกรณีของว้าแดงครับจะรับมือยังไง คือว้าแดงเนี่ยได้รับการสนับสนุนอาวุธจากจีนค่อนข้างมากนะครับ ก็มีอาวุธที่ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็ใช้งานได้เยอะพอสมควรเลยทีเดียว ในกรณีของว้าแดงซึ่งเป็นฝ่ายรับเนี่ยก็อาจจะมีการ สร้างที่มั่นดัดแปลงครับเพื่อรับมือการยิงปืนใหญ่ของฝ่ายไทยนะครับรวมถึงถ้ามีขีดความสามารถมากพอเนี่ยอาจจะใช้ปืนใหญ่ของว้าแดงถ้ามีเนี่ยในการยิงตอบโต้กับฝ่ายไทยได้ แต่ข้อจำกัดของปืนใหญ่ของว้าแดงเนี่ยคือยิงได้ไม่ค่อยไกลนักนะครับต่างจากปืนใหญ่ที่กองทัพบกมีซึ่งมีลูกต่อระยะแล้วก็ยิงได้ไกลกว่าตรงนี้ก็อาจจะมีความได้เปรียบเสียเปรียบอยู่บ้างพอสมควร สิ่งหนึ่งที่ว้าแดงต้องคำนึงถึงนะครับก็คือการเพิ่มเติมกำลังนะครับ เพราะว่าถ้าถูกอำนาจการยิงที่ค่อนข้างมากแล้วก็รุนแรงของกองทัพบกไทยเนี่ยว้าแดงอาจจะจำเป็นที่จะต้องเพิ่มเติมกำลัง หรือว่าเปิดแนวรบอื่นนะครับเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจแล้วก็แยกกำลังของกองทัพบกออกไป ซึ่งกรณีนี้นะครับกองทัพบกก็อาจจะจัดกำลังปิดปีกซ้ายปีกขวานะครับหรือว่าจัดกำลังตรึงแนวใน แนวอื่นนะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการโจมตีตอบโต้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ซึ่งอันเนี้ยคิดว่าน่าจะรับมือได้ไม่น่ามีปัญหา แต่จุดที่ถ้าจะบอกว่าน่ากังวลก็คือพวกโดรนเนี่ยแหละครับโดยเฉพาะการใช้โดรนคล้ายๆแบบที่ใช้ในยูเครนนะครับอันเนี้ยถือเป็นเรื่องที่ลำบากแล้วก็ค่อนข้างรบกวนการปฏิบัติงานของฝ่ายไทยมากพอสมควร แล้วก็กองทัพบกไทยเนี่ยก็ยังไม่ได้มีอัตราแอนตี้โดรนชัดเจนนักนะครับอันเนี้ยอาจจะต้องมีการขอรับการสนับสนุนจากส่วนกลางนะครับพวก จากกองพันทหารสื่อสารเนี่ยใช้แอนตี้โดรนในการปิดการใช้โดรนในพื้นที่หรือว่าถ้ามีโดรนเข้ามาจริงๆเนี่ยก็อาจจะใช้การยิงทำลายก็โดยใช้ ปืนต่อสู้อากาศยานหรือว่าพวกปืน.50 ในการยิงทำลายนะครับแต่ว่าตรงนี้ถือเป็นจุดอ่อนแล้วก็เป็นสิ่งที่กองทัพบกอาจจะต้องพิจารณาในการป้องกันแต่โดยรวมเนี่ยเราคิดว่านะครับถ้าว้าแดงไม่ได้จำเป็นที่จะต้องยอมตายเพื่อรักษาฐานเนี่ย ถ้าโดนอำนาจการยิงที่ค่อนข้างมากของกองทัพบกเนี่ยยิงเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยคิดว่าว้าแดงก็น่าจะต้องถอนกำลังออกไปนะครับแล้วก็การเอาชนะเนี่ยไม่น่าจะยากนักเมื่อพิจารณาจากขีดความสามารถรวมถึง track record หรือว่าประวัติในการรบต่างๆของกองทัพบกที่มีการปฏิบัติการในพื้นที่แถบนั้นนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่ากองทัพบกจะเอาจริงแค่ไหนนะครับถ้าจะเอาจริงแบบต้องการทำลายล้างเลยเนี่ยมันก็ทำได้หรือถ้าจะเอาแค่พอให้ว้าแดงรู้ว่าต้องออกแล้วเนี่ยมันก็ทำได้เช่นกันนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับการเลือกแล้วก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจแล้วก็ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ที่ต้องการครับ